ในขณะที่ Smart Man กำลังท้อกับสิ่งที่เขาทำอยู่ สิ่งสุดท้ายที่เขาทำได้ คือการทิ้งจดหมายเพื่อเตือนภัยที่จะเกิดขึ้นบนโลกให้กับนายกเทศมนตรี แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า เมื่อนายกให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมือง และร่วมมือกับคาร์บอนแมนที่เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาเมือง เขาตัดสินใจเดินทางออกมาจากเมืองนั้น และไปใช้ชีวิตตามลำพังบนภูเขา เพราะเขาค้นพบว่าอีกไม่กี่เดือน ทั้งเมืองจะเต็มไปด้วยอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ ถึงแม้จะเป็นแค่การพยากรณ์ แต่เขากลับไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสิ่งที่เขาค้นพบ และสิ่งที่เขาวาดฝันไว้ก็สำเร็จ นวัตกรรมสร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมืองต้นแบบที่จะอยู่คู่กับโลกไปตราบนานเท่านาน แต่ที่ที่เขาจากมากลับไม่เป็นอย่างนั้น ภูเขาหินปูนในป่าแห่งชีวิตถูกบุกรุกและทำลายเพื่อประโยชน์ของมนุษย์มากขึ้นทุกวัน และสิ่งที่ Smart Man ได้กล่าวไว้ก็เป็นจริง เมื่อคนในเมืองต้องแบกถังออกซิเจนราวกับเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย เพราะทั้งเมืองเต็มไปด้วยอากาศที่ไม่บริสุทธิ์และหมอกควันที่ปกคลุมไปทั่วน่านฟ้าบริเวณนั้น และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แผ่นดินไหวครั้งที่ร้ายแรงที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น ทั้งเมืองต้องวิ่งวุ่นกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในโลก ทันใดนั้นทั้งเมืองก็ราบเป็นหน้ากองด้วยฤทธิ์ของแผ่นดินไหว มีผู้คนบาดเจ็บและเสียชีวิตนับหมื่น ในทางตรงกันข้ามมีบ้านหลังหนึ่งตั้งตระหง่านตาอยู่กลางเมือง ทุกคนต่างสงสัยและต้องการคำตอบว่าทำไมบ้านหลังนั้นจึงไม่ถล่มมาแบบบ้านหลังอื่นๆ ผู้คนต่างพากันแห่มาที่บ้านของ Smart Man Smart Man บุคคลที่ถูกลืม กำลังจะกลายเป็นฮีโร่ในชั่วขณะ เมื่อนวัตกรรมที่เขาคิดค้นได้ประกาศสู่สายตาของคนทั้งเมือง สุดท้ายสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็เริ่มใกล้ความเป็นจริง เมื่อทุกคนในเมืองเริ่มเห็นความสำคัญของวัสดุที่เขาคิดค้นขึ้น นายกรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำ เขาหยิบจดหมายของ Smart Man ขึ้นมาอ่าน และวางแผนจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เมืองกลับมาสงบสุข แต่ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีหรือไม่ เมื่อความหวังของคนทั้งเมืองถูกทำลายลง ตัวการทำลายโลกคือความต้องการที่ไม่มีวันหมดของเหล่ามนุษย์ โปรดติดตามตอนต่อไป